สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาทานบุฟเฟ่กันค่ะ วันนี้จะมาที่ร้านภูคิทเช่นสะพานพุทธนะคะ ด้านบนเขาก็จะเป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาติพร้อมเครื่องดื่มค่ะ เข้ามาด้านในจะมีโซนบริเวณห้องแอร์นะคะ ร้านนี้เขามีดนตรีสดด้วยค่ะสองสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเวลาทานบุฟเฟ่เพอร์บุกกับเอชัวพลัสค่ะ บล็อกแป้งไขมันและน้ำตาล ลดการสะสมไขมันเก่าและใหม่นะคะ เพิ่มไขมันต่อเลยจ้าขาหมูเยอรมันยำแซลมอน กุ้งเผา ปลาหมึกย่าง คอหมูย่าง มีแซลมอนสดด้วยจ้า บอกเลยที่นี่อาหารเยอะมากๆ ปลากระพงทอดน้ำปลาตัวใหญ่มากๆค่ะ กระเพาะปลาน้ำแดงนะคะ ใครที่อยากมาทานอาหารที่แบบ หลากหลาย แล้วก็มีวิวสวยๆจากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ วิวดีอาหารอร่อยนั่งฟินไปเลยจ้า3 ชั่วโมงนะคะ พนักงานก็น่ารักบริการดีนะคะ ที่จอดรถก็สะดวกนะคะ ทุกคน อ่ะตอนเย็นแล้วค่ะ บรรยากาศยามเย็นค่ะ เขาก็จะเปิดไฟอย่างนี้นะคะ ทุกคนสวยงามค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ต้องกลัวเปียกนะคะ พูดไม่ทันขาดคำฝนเทลงมาเลยจ้า กันสาดก็เลื่อนพรึบพรึบพรึบนะคะ ฝนตกไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการกินจ้า วันนี้ก็เดี๋ยวสั่งต่อเลยแล้วกันเนาะ3 ชั่วโมงบุฟเฟ่ยาวๆ หอยเชลล์ค่ะ อบชีสนะคะ แล้วก็มี เบคอนรมควัน และนี่เลยค่ะซุปเห็ดทัฟเฟิลค่ะ สั่งไปหลายถ้วยเหมือนกัน อันนี้เป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลา ใครที่ทานเนื้อเขาก็มีนะคะ บอกเลยอาหารเยอะมากๆ อันนี้ของหวานค่ะ สั่งหลายจานมากมายค่ะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ วิวชิลๆตอนเย็นนะคะ ทุกคนสายดื่มสายตี้นะคะ ทุกคนใครที่มาหลัง6โมงเย็นร้านนี้เขาเสิร์ฟเบียร์หรือไวน์นะคะ ไม่อั้นเลยจ้าถึงเที่ยงคืนปิดร้านเลยค่ะ นั่งฟังเพลงรับลมชิลๆได้เลยเนาะสำหรับร้านนี้นะคะ ใครที่อยู่ฝั่งธนจอยแนะนำเลยค่ะ จอดรถสะดวกนะคะ ราคามิตรภาพ วิวสวยงามจากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็ ชอบค่ะ บอกเลยว่าเดี๋ยวมาอีกแน่นอนนะคะสำหรับร้านนี้ภูคิทเช่นสะพานพุทธค่ะ ขอหนึ่งแชะก่อนกลับบ้านละกันค่ะสำหรับค่าเสียหายวันนี้